สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System ครับ มานำเสนอตัวกล่อง HMS Carplay Unlock นะครับผมชื่อรุ่นว่า Ultra นะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มา CPU จะเป็น CPU RAM 8 นะครับ ROM 128 นะครับ Android เวอร์ชัน13 มาด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ รองรับซิม 4G ผมจะมาทดสอบกันในรถ Mercedes-Benz คันนี้เลยครับ GLC 300e นะครับ หน้าจอทัชสกรีนโอเค เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอได้เลย ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอของเขาก็จะเป็นทัชสกรีน มี Apple CarPlay จากโรงงานนะครับ ซึ่งกล่องจะเปิดใช้งานโดย Apple CarPlay แบบนี้นะครับ พอเสียบสายเสร็จ คลิกไปที่ Apple CarPlay หน้าตาของ กล่อง HMS CarPlay รุ่น Ultra รุ่นนี้ก็จะเปิดใช้งานแบบนี้ครับ จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายให้เราเลือกเล่นเลยนะครับ เราใส่ซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้เลยแอปต่างๆ Netflix ดูทีวี AIS Play True ID ได้นะครับ ได้หมดเลย เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู เอา YouTube ก่อนก็ได้ครับ เรื่องเสียงการปรับรถที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ ที่รถเราปกติเลยเรื่องเสียง ตอบสนองไวมากครับกล่องตัวนี้ สามารถ ทำเป็นแบบ Split View นะครับ ก็คือแบ่งหน้าจอนะครับ ไว้ใช้เหมาะสำหรับการเดินทาง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู เดี๋ยวเราลอง search กันก่อน พัทยา อันนี้เราจะเป็น map เวลาเราใช้งานโปรแกรม Split View นะครับ ให้เราแตะไปที่หน้าจอหนึ่งที ให้ตัว control ขึ้นมา คลิกไปที่ตัว control แล้วคลิกตัวที่2อย่างนี้ นะครับ แล้วก็แตะไปที่ YouTube อีกที YouTube โอเค ฝั่งหนึ่งก็จะดูแมปฝั่งหนึ่งก็จะดู YouTube แบบนี้ได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่สำหรับไว้สำหรับการเดินทางนะครับ Split View การแบ่งหน้าจอ โอเค อีก อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือ PIP วิธีการก็คล้ายๆกันเลยก็คือเปิด map จอใหญ่นะครับ แล้วก็แตะหน้าจอหนึ่งที control ขึ้นมา คลิกไปที่รูป home หนึ่งทีอย่างนี้ก็คือ PIP เปิด map จอเล็กเล่น YouTube จอใหญ่นี่ครับ ก็เหมาะสำหรับการเดินทางอีกเช่นกันนะครับ แนะนำการตอบสนองดีมากนะครับ กล่องนี้คือตามมือเลยลื่นปื๊ดเลย เดี๋ยวผม ลองเล่นหลาย ๆ แอปให้ดูแล้วกันนะครับ AIS Play ดูทีวีอย่างนี้ก็ดูได้นะครับ เห็นไหมครับมีช่อง 7 เราก็เลือกได้เลยเลือกช่องได้เลย จะดูช่องอะไร โอเค ถือว่าเร็วแรงมากนะครับกล่องนี้ Netflix ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็เลือกซีรีส์เลือกหนังดูได้เลย
ที่ต่อมาก็
โอ้ไวมาก เดี๋ยวลองกอดู เป็นไงฮะ
เรียก
โอเค ประมาณนี้
น้องกล่องเขียน
ทำ PIP ได้ด้วยนะครับ Netflix Picture in Picture ย่อ Netflix จอเล็กแบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่แนะนำก็คือตัวแอปตัวนี้นะครับ Z-Link เอาไว้ทำ Wireless CarPlay Wireless Android Auto ได้นะครับ เวลาเราต้องการดู map จากมือถืออย่างเงี้ยครับ ก็ให้มาที่เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวแอปตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า HMS Unlock นะครับ เราก็เชื่อมต่อไปแล้วก็จะถามว่าในโทรศัพท์นะครับ จะถามว่าใช้ CarPlay ไหม ถ้าใช้ CarPlay มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับสำหรับแอป Z-Link ตัวนี้แนะนำเลย ถ้าจะใช้ Wireless CarPlay Wireless Android Auto ตัวกล่องตัวนี้ก็สามารถทำให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่กล่องอีกทีครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่อง HMS CarPlay Unlock นะครับ ตัวรุ่น Ultra นะครับ เป็นรุ่นใหม่ทางเราเลย ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน Hitech Microsystem ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ